อย่างไรก็ตามความสุขมักมาพร้อมกับความเศร้า ขณะที่ทรงเชี่ยวและชิงไคชานกำลังโจมตีและทำลายหมู่บ้านวิญญาณโลหิตอยู่นั้น ทันใดนั้นเอง สีชางเชี่ยวผู้ที่เป็นเทพเซียนก็มาถึง ขณะที่เขามองความวุ่นวายที่เกิดในหมู่บ้านวิญญาณโลหิตเพียงเสี้ยวเดียว เขาก็เข้าร่วมกับหมู่บ้านวิญญาณโลหิตในทันที และเข้าร่วมต่อสู้กับเทพเซียนที่เป็นสัดส่วนทั้งสอง โดยไม่กล่าวคำวาจาใดๆ และเข้าต่อสู้กับเชียงไคซานเพียงลำพัง และผู้คนในหมู่บ้านวิญญาณโลหิตพยายามต่อสู้กับทรงเชี่ยวอย่างสุดความสามารถ และทันใดนั้นเองสถานการณ์ก็เริ่มพลิกผัน และในตอนนี้ทรงเชี่ยวและเชียงไคซานก็ค่อนข้างอ่อนแอและอยู่ในสภาวะที่เป็นรองอย่างมาก พี่ใหญ่เมื่อเป็นสถานการณ์แบบนี้พวกเราถอยกันเถอะ ด้วยความโล่งใจของคนในหมู่บ้านวิญญาณโลหิตก็เข้ามาทำความสะอาดเก็บข้าวของบ้านเรือนที่เสียหาย ว้าวสุดยอดจริงๆเยี่ยมจริงๆวันที่สองนะนายท่านพวกคนทั้งสองนั้นมาอีกแล้วขอรับ ทรงเชี่ยวและเซียงไคซานนั้นเป็นลูกผู้ชายตัวจริงพูดแล้วไม่เคยคืนคำเมื่อสัญญาสิ่งใดไว้เขาก็จะต้องทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ มาเลยเมื่อวานข้ายังไม่ได้ต่อสู้กับพวกเจ้าเลยวันนี้ข้าเลยกลับมาหาดูสิใครแน่จริงก็เข้ามาได้เลยและท้ายที่สุดข้าก็จะหักขาไอเด็กนั่นให้ได้เฉินชวนไปเรียกเฉินชวนออกมา ในที่สุดก็จบแล้ว อย่างไรก็ตามก่อนที่ผู้คนจะกลับมากันอีกครั้งเขาทั้งสองคนก็ได้ร่วมมือกันสร้างปัญหาในเช้าวันถัดมาอีกหนึ่งรอบนะนายท่านนายท่านพวกมันมากันอีกแล้วอีกแล้ววันที่สามวันถัดมาพวกเขาทั้งสองคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนวันที่หลี่จุนเทียนกลับมาหลี่จุนเทียน และเมื่อเขาเห็นพวกสัตว์อสูรทั้งสองตนกำลังลุมทำร้ายหมู่บ้านวิญญาณโลหิตของเขานั้น และแน่นอนหลี่จุนเทียนโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเป็นอย่างมากและเกือบจะฆ่าสัตว์ส่วนทั้งสองตัวนั้นได้แต่อย่างไรก็ตามในที่สุดแล้วสัตว์ส่วนทั้งสองนั้นก็ร่วมมือกันและหนีออกมาด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสและหมู่บ้านวิญญาณโลหิตก็เป็นฝ่ายที่ชนะในศึกครั้งนี้ และเมื่อหลี่จุนเทียนกลับมาเขาได้เอาชนะสัตว์ส่วนทั้งสองตัวนั้นลงไปและหมู่บ้านวิญญาณโลหิตก็ได้จัดงานเลี้ยงขึ้นในคืนนั้น อะเอ๋นะนี่มันสิ่งใดกันแผ่นดินไหวงั้นหรือ อะน่ะนั่นมัน นั่นมันคลื่นสัตว์อสูรซวนใหญ่มากๆ นั่นมันคลื่นสัตว์อสูรซวนจริงๆ และหลังจากที่ส่งเชี่ยวและเซียงไคซานแพ้ในศึกครั้งนั้นเหล่าสัตว์อสูรซวนทั้งฝูงก็ได้เข้ามาปกคลุมหมู่บ้านวิญญาณโลหิตทำให้ท้องฟ้ามืดมนเป็นเวลาสองวันเต็ม แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าหลี่จุนเทียนจะเป็นเทพเซียนผู้ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงกึ่งก้องไปทั่วโลกแต่เขาก็เป็นเพียงแค่มนุษย์หนึ่งคนและเขาก็ค่อยพ่ายแพ้ให้กับคลื่นสัตว์อสูรซวนเหล่านั้นไปทีละนิด เฮ้ตาแกส่งมอบลูกชายของเจ้ามาให้พวกข้าซะดีๆหรือไม่ก็หักขาเขาด้วยความนุ่มนวลภายในสองวันนี้ โถเอ้ยพวกตาแก่นั่นส่งมาก็จบและเป็นเรื่องง่ายๆแล้วเชียว แต่ถ้าหากหลี่จุนเทียนส่งมอบลูกชายให้เขาผู้คนทั้งโลกจะมองเขาเป็นคนเช่นไร ถ้าเขาส่งลูกชายของเขาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ แล้วเขาจะใช้ชีวิตในอนาคตได้อย่างไรชื่อเสียงของเขาคงต้องพังทลายเป็นแน่ และเมื่อเป็นเช่นนั้นหลี่จุนเทียนและชี่สงเชี่ยวก็ได้ร่วมมือกันเพื่ออัญเชิญเทพเซียนสูงสุดที่เป็นบุคคลลึกลับภายในโลกใบนี้ออกมาช่วยเหลือ เอ๊ะข้าคิดเหตุผลไม่ออกเลยแฮะ อืม ช่างเถอะลืมมันไปซะ อย่างไรก็ตามเรามีความสัมพันธ์อย่างไรกับสัตว์ส่วนเหล่านั้นกันนะ เอาเถอะมันก็คงสำคัญแล้วนะพวกเขาก็อุตส่าห์ช่วยเรา โอเคครับสำหรับช็อตสุดท้ายนี้ที่เป็นหน้าของจินม่อเซี่ยเลยนะอ่าต้นสุดท้ายนะมันเป็นเหมือนสำนวนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอะไรแบบนี้เนาะแบบเออจินม่อเซี่ยก็แบบมีความสัมพันธ์ยังไงกับพวกสัตว์ลึกลับเหล่านั้นมันก็คงแบบคิดเหตุผลอยู่ว่าเออ แบบมันก็ช่วยเราเราก็ให้ของรางวัลมันก็คงสำคัญแหละอะไรประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้จะแปลในส่วนตรงนี้ยังไงนะผมต้องขออภัยด้วยจริงๆแล้วก็เออถ้าหากแปลผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะฮะก็สำหรับใครที่อยากจะโดเนทนะฮะโอเคผมขออนุญาตเปิดรับหน่อยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปวิดีโอหยอกเล่นหยอกเล่น <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย